เคยอยากจะลุกขึ้นมาวิ่ง แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกขั้นตอนแบบจับมือทำเลย ที่จะเปลี่ยนคนที่ไม่เคยวิ่ง ให้กลายเป็นคนที่ออกไปวิ่งได้อย่างมั่นใจแล้วก็สนุกด้วย พร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
มีคำกล่าวที่ว่าก้าวแรกคือก้าวที่ยากที่สุดเสมอ โอ้โห อันนี้มันจริงมากๆเลยครับ โดยเฉพาะกับการเริ่มต้นออกกำลังกายเนี่ย หลายคนรวมถึงผมเองก็เคยเป็นมาก่อน คือไฟมันแรงมากช่วงแรก แล้วก็เผลอหักโหมวิ่งหนักเกินไปจนเจ็บตัว สุดท้ายเป็นไงครับ ก็ท้อไปเสียก่อน ดังนั้นหัวใจสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ การเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อสร้างเส้นทางการวิ่งที่ยั่งยืนแล้วก็มีความสุขครับผม และนี่คือแผนการทั้งหมดที่เราจะลุยกันวันนี้นะครับ ตั้งแต่การปรับความคิด การเตรียมตัว เทคนิคสำคัญ ท่าวิ่ง ตารางฝึก ไปจนถึงการ warm up cool down เรียกว่าครบจบในที่เดียวเลย เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย ประเด็นแรกสุดคือเรื่องของแนวคิดพื้นฐาน ปรัชญาที่สำคัญที่สุดสำหรับนักวิ่งมือใหม่คือคำนี้เลยครับ ค่อยเป็นค่อยไปจำไว้เสมอเลยนะฮะว่าเป้าหมายของเราไม่ใช่การวิ่งให้เร็วที่สุดในวันแรก แต่คือการสร้างนิสัยให้ได้ก่อน ความสำเร็จในระยะยาวเนี่ยมันมาจากก้าวเล็ก ๆ ที่สม่ำเสมอครับ
ต่อมาเป็นเรื่องของการเตรียมตัว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จับต้องได้มากขึ้น หลายคนอาจจะคิดว่า โห ต้องลงทุนเยอะแน่ ๆ แต่จริง ๆ แล้วมีของแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นที่ผมบอกเลยว่าห้ามประหยัดเด็ดขาดครับ
และสิ่งนั้นก็คือรองเท้าวิ่งนั่นเองครับ ลองดูการเปรียบเทียบในนี้สิครับ ชัดเจนมากเลยนะฮะ รองเท้าแฟชั่นสวยๆ ที่เราใส่กันเนี่ย มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงกระแทกซ้ำๆจากการวิ่ง แต่รองเท้าวิ่งเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย มันจะช่วยปกป้องเข่าและข้อเท้าของเราจากการบาดเจ็บ ถือเป็นการลงทุนที่สำคัญและคุ้มค่าที่สุดเลยครับ
ส่วนเสื้อผ้าเอาจริง ๆ แค่เลือกชุดที่ใส่สบายๆ ระบายอากาศได้ดี แล้วก็ไม่หนักเวลาเปียกเหงื่อก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นของแบรนด์เนมราคาแพงเลย เอาเงินไปลงทุนกับรองเท้าดีๆ ดีกว่าเยอะครับ เอาละครับ เข้าสู่หัวใจของการฝึกซ้อมสำหรับมือใหม่กันแล้ว ไม่ต้องอายเลยนะครับ ถ้าเราจะเริ่มจากการเดินสลับวิ่ง เพราะนี่คือวิธีที่โปรหลาย ๆ คนก็แนะนำแล้วก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการสร้างความแข็งแรงของร่างกายโดยที่ไม่เจ็บตัวครับ
แผนการในหน้านี้เห็นภาพได้ดีเยี่ยมเลยครับ ดูนะครับ ช่วง สอง สัปดาห์แรก ให้เน้นแค่การเดินเร็วอย่างเดียวเท่านั้นเลย เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวก่อน พอเข้าสัปดาห์ที่ สาม กับ สี่ เราถึงจะเริ่มสลับการวิ่งเหยาะๆเข้าไป แค่ หนึ่ง นาทีพอนะครับ แล้วก็เดิน สอง นาทีทำแบบนี้วนไป พอร่างกายเริ่มชิน ก็ค่อยๆ เพิ่มเวลาวิ่งแล้วลดเวลาเดินลง เป็นการพัฒนาที่ไม่หักโหมเลยแม้แต่น้อยครับ
มาถึงเรื่องท่าวิ่งกันบ้าง ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมีท่าวิ่งที่สวยงามเหมือนนักกีฬาอาชีพนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย ขอแค่โฟกัสหลักการง่ายๆ ไม่กี่ข้อ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่เจอบ่อยที่สุดก็พอแล้ว
โอเค มาดูกันทีละข้อเลย ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยคือข้อแรกครับ อย่าก้าวยาวเกินไป ดูตรงเครื่องหมายกากบาทนะครับ การก้าวเท้ายาวๆไปข้างหน้าแบบนี้เนี่ย คือสาเหตุหลักของการเจ็บเข่าเลย ให้เปลี่ยนมาเป็นแบบเครื่องหมายถูกครับ คือก้าวสั้นๆ แต่ซอยเท้าให้ถี่ขึ้นแทน ต่อมาคือ พยายามลงน้ำหนักกลางๆ ฝ่าเท้า ไม่ใช่กระแทกส้นลงไปตรงๆ และสุดท้ายคือ รักษาลำตัวให้ตรง ตามองไปข้างหน้า ผ่อนคลายไหล่ไม่ต้องเกร็งครับผม พอมีเทคนิคแล้วก็ต้องมีตารางการฝึกเพื่อสร้างวินัยกันหน่อย และหลักการที่สำคัญกว่าความเร็วหรือระยะทางสำหรับมือใหม่ก็คือ ความสม่ำเสมอ และการพักผ่อนที่เพียงพอครับ คำถามยอดฮิตที่หลายคนสงสัยก็คือจำเป็นต้องวิ่งทุกวันเลยหรือเปล่า คำตอบสั้นๆ ชัดๆ เลยคือ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นเลยครับ แล้วจริงๆ มันดีกว่าด้วยซ้ำที่จะไม่วิ่งทุกวัน เหตุผลก็เพราะว่าสำหรับมือใหม่การวิ่งแค่ สาม วันต่อสัปดาห์ หรือวิ่งแบบวันเว้นวันก็เพียงพอแล้ว ร่างกายเราต้องการวันพักเพื่อซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นครับ การพักนี่แหละคือช่วงเวลาที่ร่างกายเราพัฒนา และกฎเหล็กข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ฟังเสียงร่างกายตัวเอง ถ้าเจ็บแบบแปลบๆ ไม่ใช่แค่เมื่อยล้าธรรมดา ให้หยุดพักทันทีอย่าฝืนเด็ดขาดนะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือกิจกรรมที่ต้องทำก่อนและหลังการวิ่งทุกครั้ง เปรียบเสมือนการเปิดและปิดเครื่องยนต์ให้พร้อมใช้งาน แล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีนั่นเอง ก่อนวิ่งต้องมีการวอร์มอัพทุกครั้งเสมอนะครับ แค่เดินเร็วๆ สัก ห้า นาที ร่วมกับการหมุนแขน หมุนเอว เพื่อเตรียมกล้ามเนื้อและข้อต่อให้พร้อม ส่วนหลังจากวิ่งเสร็จ อย่าหยุดกระทันหันเด็ดขาด ให้เดินช้าๆ ต่อเพื่อ cool down แล้วค่อยจบด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ การทำแบบนี้จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยในวันถัดไปได้เยอะมากจริงๆครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดที่อยากจะเน้นย้ำก็คือข้อความนี้เลยครับ ในช่วงแรกของการเริ่มต้น เป้าหมายไม่ใช่การทำลายสถิติ ไม่ใช่การวิ่งให้เร็วที่สุดหรือไกลที่สุด แต่คือการสร้างวินัยให้เกิดขึ้นให้ได้ ขอแค่ในวันที่กำหนดไว้ สามารถพาตัวเองลุกขึ้นมาเปลี่ยนชุด ใส่รองเท้าแล้วออกไปทำตามแผนที่วางไว้ได้ แค่นั้นก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ ทั้งหมดนี้คือแผนการที่ชัดเจนและทำตามได้ไม่ยากเลยครับ คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าจะทำได้อย่างไร แต่เป็นคำถามที่ว่าก้าวต่อไปหลังจากที่ได้ดูข้อมูลนี้จบจะเป็นอะไร การออกไปสำรวจหารองเท้าวิ่งคู่แรก หรือการวางแผนเดินเร็วในวันพรุ่งนี้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอครับ